ถือกินแบบนี้ได้เลย กัดลงไปจะมีความเนียนนุ่มของเนื้อไอติมเพลินกับถั่วที่โปะให้ไม่อั้นพาเล็งร้านนี้มานานแล้วทุกคน
เคี้ยว นี่คือร้าน Blendie
วันนี้ผ่านไปสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เขามีเมนูใหม่เลยจัดซะหน่อยรู้ว่าตัวแป้งวาฟเฟิลโคนเขาทำสดใหม่เลยถ้าเราสั่งเขาถึงจะทำนะทุกคน
เห็น เพิ่ง คือ
บางชิ้นตอนเสิร์ฟยังอุ่นๆอยู่เลย แล้วที่ร้านมีไอติมให้เลือกหลายรสชาติ นี่พาลองเมนูใหม่เป็นคาปูชิโน่ทีรามิสุท็อปปิ้งด้วยถั่วพิสตาชิโอ ขอให้เขาใส่ถ้วยก็จะได้แบบนี้เลยวิปครีมคือนุ่มละลายในปากเจอพิสตาชิโอเต็มคำไอติมทีรามิสุเขาหอมกาแฟคาปูชิโน่มากโปสเตอร์บอกว่าเพิ่งปรับสูตรใหม่เข้มข้นกลมกล่อมกว่าเดิมต่อมาเป็นพีน่าโคลาด้าเนี่ยเป็นเจลาโต้เนื้อกะทิแท้100% เจลสับปะรดเพิ่มความสดชื่นเลือกท็อปปิ้งเป็นถั่วแมคคาเดเมีย
ตัว กัด ตัว ปด อร่อย ตัว ตัว ผสม กัน
ส่วนตัววิปครีมเขามีให้อยู่แล้วนะบอกเลยร้านเนี้ยเขาให้ถั่วจุกๆรสชาติไอติมอันเนี้ยอร่อยมากทุกคนกะทิหอมมันได้เคี้ยวเนื้อมะพร้าวอบแห้งโดนซอสสับปะรดจะเปรี้ยวๆตัดเลี่ยน
บอก ส่วน อร่อย กัด
และรสที่พี่เบนชอบสุดคือมาดากัสการ์วานิลาจุดที่ทุกคนเห็นในเจลาโต้นั่นคือฝักวานิลาจากมาดากัสการ์บอกเลยเขาไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สีเวลากินได้เมล็ดวานิลาแบบเต็มคำแนะนำให้เพิ่มท็อปปิ้งเป็นแมคคาเดเมียคือฟินมาก
จุด เว แนะ
อันเนี้ยแฟนพายกให้เป็น the best ตามหามานานแล้วไทยยังไม่เคยเจอร้านที่ให้เมล็ดวานิลาเยอะขนาดนี้หนึ่งในใจพายกให้ยูสุคาราเมลเวอร์ชัน2กลิ่นหอมของส้มยูสุบวกกับความหอมของคาราเมลเข้ากันมากเวลากินมีเนื้อสัมผัสของส้มยูสุให้เคี้ยว
บอก ใน นี้ เว อุ๊ยอันนี้อร่อยอยากให้ทุกคนได้ลอง
ใครชอบกินคุกกี้แนะนำ and Biscotti ตัวเนี้ยจะมีความ
Milk ตัว
creamy กลมกล่อมหอมนมช็อกโกแลตมีตัด texture กรอบๆเวลาเคี้ยว ยิ่งเพิ่มพิสตาชิโอนะบอกเลยว่าฟินเนี้ยถ้าทุกคนกัดลงไปจะเจอคุกกี้กรอบๆด้วย
อัน เฮ้ยรสนี้ก็อร่อยอ่ะ
ทุกคนกลายเป็นว่าฉันติดใจร้านนี้เลยมีซ้ำแน่นอน
บอก เขามีหลายสาขาเลยนะ
ส่วนในคลิปที่พากินแบบเนี้ย179
มีไอติม1สกู๊ป
บวกโคนแล้วก็บวกท็อปปิ้งถั่ว
ส่วนวิปครีมเขาฟรีให้ทุกออเดอร์
ไปกันทุกคน สาขาที่พากินอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7